สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องตัวปอด channel
แน ว
วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทย
สิบสี่ปะไม่อยู่นะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
ไปไหน วันนี้
ไปบ้านป้า
นอกจากเป็นวันสงกรานต์แล้ว เป็นวันเกิดพ่อด้วย
เย้ พี่ปอยดูนะ
นี่
เย่แบบนี้
ฮะ
นี
กินแล้วย่าง
่
เย้
แม่วันนี้มีอะไรบ้าง
เอาไปดูไบ
วันนี้มี
ไปปักกิ่ง
นี่หมด
วันนี้มีปลาเผา
ไปปักกิ่งไปเที่ยวปักกิ่ง
มีปลาเผากับหมูกระทะ หมูนอ
แล้วก็ซูเชีย
นะคะ
ด้วยซูเชียด้วยไหมซูเชีย
เฮ้ยอวดทรงผมใหม่หน่อยตัดเมื่อวาน
ขึ้นกับตรงนี้แม่
เสย ให้
จะได้เข้าไป
ตรงนี้แม่ให้
มิเนียมร้อนแบร์ที่แปลว่าหมี
เบเบ
เออ จะไม่แบร์ มันเจ็บพ่อมันเจ็บ
พ่อ พ่อ
อร่อย
พ่อ มันต้องมีที่ไหน แม่แม่จะเอาเสื้อนะ
นี่หมูติดมัน
รีวิวสิ
แล้วมันเอาหมูขึ้นก่อน เดี๋ยวไม่ทันกิน
ต้มน้ำหมดตัวผม
ว่าเยอะโคตร นุ่ม แม่ ป๊าป๊า อายุเท่าไหร่ ไปดูบรรยากาศข้างนอก หลังจากกินเสร็จก็ สภาพของการกินนะคะ ปาล์ม กินเสร็จแล้วช่วยอะไรบ้าง เล่นอย่างเดียว
ไป
สรุปวันนี้ก็คือ วันเกิดพ่อด้วย แล้วก็เลี้ยงสงกรานต์ด้วย
ว่าพ่อร่างกายแข็งแรงนะสุขสันต์วันเกิดนะ Happy birthday พ่อขอให้ถูกหวย ให้